พร้อมลุยครับพร้อมผ่ากระแสน้ำนะครับ ข้างหน้าในน้ำเชี่ยวมากเลยเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ อันนี้กำลังจะผ่ากระแสน้ำนะครับข้างหน้าเป็นสะพาน ก่อนเข้าหมู่บ้านหนองบัวนะครับ ข้างหน้าในกระแสน้ำไหลแรงมากเลยครับ ชิดซ้ายไว้ชิดซ้ายไว้ โอ้ยนู่นปลาซิวเพียบเลย เออ อันนี้ก็เนี่ยที่นาของ น้าแฟนนะครับ ข้างหน้าก็เป็นนาของผม ดูน้ำนะครับ ไหลแรงแค่ไหนดูเอานะครับ ฝั่งนี้ก็ รถเล็กค่อนข้างจะน่ากลัวนะครับแต่โชคดีรถผมมีมีน้ำหนักอยู่ โอ้ได้ปลาเพียบเลยโชว์หน่อยโชว์หน่อย นี่มวลน้ำมหาศาลนะครับฝั่งนี้ สิบสี่นาฬิกานะครับของวันนี้นะครับ ระดับน้ำ ลดลงมาประมาณ ประมาณห้าสิบเซนนะครับ ฝั่งฝั่ง ฝั่งฝั่งนี้นะครับนี่คือท้ายเขื่อนลำเชียงไกรนะครับ น้ำที่ไหลลงไปนั่นก็คือจะไหลลงไปสมทบกับเขื่อนเชียงไกร แล้วก็ หน้าเขื่อนก็ ไปทาง อำเภอโนนไทยนะครับรับช่วงต่อทางโน้นนะครับ อุ้ยไปต่อได้ไหมเนี่ย จอดตรงนี้ก่อนจอดซ้ายก่อน เดี๋ยวสอบถามชาวบ้านก่อนไปต่อได้ไหม พี่ไปต่อได้ไหมอ่ะ ไปต่อได้ไหมครับ
น้าน่าจะรู้จัก แดง
ไปต่อได้ไหมอ่ะ ฮะ เหรอ
ดูไปได้ไหม ทางก็ทางมันขาด
อาร์ตไปเลยอาร์ตค่อยๆไปโอ้ร้อน
เดี๋ยวดูเส้นให้พี่ที่เราไปไปช้า
รถกระจกรถกระจกลงให้หมดเลย แอบซ้ายไปแอบซ้ายไป ซ้ายอีกซ้ายอีก ตัวนี้คือคอสะพานนะครับ ซ้ายหน่อยซ้ายหน่อย ซ้ายอีกซ้ายอีก ซ้ายอีก เออ โอ้ ครั้งแรกนะครับที่มาน้ำท่วม ที่เห็นสภาวะของสภาพน้ำที่น่ากลัวมาก อันนี้ขนาดระดับน้ำที่ลดลงแล้วนะครับ หลายๆหน่วยงานนะครับที่เข้ามาช่วยเหลือ ก็จะใช้ยานพาหนะประมาณนี้ครับแต่ก็ประชาชนก็ ส่วนมากก็จะใช้ยานพาหนะ ประมาณพวกรถกระบะที่พอสัญจรไปมาได้ถ้ารถหนักก็พอมาได้ครับถ้ารถเบาก็ไม่กล้ามา ฝั่งขวามือตรงนี้นะครับนี่ที่นาของผมนะครับตอนนี้จมไปหมดแล้วนะครับ เป็นทะเลนะครับโอ้ปีนี้สุดยอด จากทุ่งนาสีเขียวนะครับเป็นทะเลเบาเบาหงายท้อง นี่นะครับ นี่ที่นา มองเห็นต้นมะขาม
มีคนฝากหอยมา
ยายอิงน้องขี้แต้
จ้า
โอ
จากกัน้ดีแต่ประตูน่ะ
ครับ
<laughs>
พอดียายได้อาศัยรถมาด้วยไปฉีดวัคซีนมา
เออ เออเนี่ยอาศัยกันรถเดี๋ยวเล่ากันเถอะ
ก็ไม่มีแรงก็เลย
จ้า
ได้อาศัยรถข้ามน้ำข้ามน้ำมา
ไปแล้วนะลูกเด้อ
ครับครับ อ่ะ ถ่ายทุ่งนาให้สุธิรักดูนะครับนี่จมไปหมดแล้วนะครับ ทุ่งนา ออฟโรดนะครับน้ำมาครับ อือหือระดับน้ำช่วง กลางๆนู้นครับอยู่ระดับ ไฟกลมๆนะครับ พี่ครับ ลึกมากไหมอ่ะข้างในอ่ะ มิดล้อเลย โอ้ มีหกล้อจอดเสียอยู่คันหนึ่ง
ไปไหนไม่ได้แล้ว ลึก
โอ้พี่ใหญ่มาครับ
โอ้เขาจอดนี่
กำลังพลเพียบเลย
กลัวเปล่า
เมื่อกี้ผมก็จะรอรถทหารถ่ายของ ก็เลยดันมาเลยงั้น
หมุนเลยพี่ตั้มเดี๋ยวรอ เขาก็จอดนี่แหละมาไม่ได้ไง
ลึกไหมพี่
มามามาขึ้นมา
ขึ้นเลยเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวสักหน่อยก็ได้ เดี๋ยวนู้นยังไม่เปียกอีกขึ้นเลยก็ได้
อ๋ออันนี้เขาเอาของมาบริจาค เรารีบไปเถอะเดี๋ยวเราจะได้เอาของไปบริจาคอีก
มาเลยขึ้นเลย
เราต้องอยู่ไปนู่นแหละ
แต่ว่าอย่างเงี้ยมันดีอย่างเข้าได้หลายทาง
อ่านายจับเรือด้วยประคองเรือด้วย อืม ดูแม่แกปลูกผักกินหน้าบ้านนะ
นี่เขื่อนมันมันเพิ่งค้างเมื่อคืนนี่ลูก
อืม
ทำไมงั้นเราโอ้ยเมื่อวานนี้หน้าลงไม่ได้ตรงนี้เชียงนี่
โอ
นี่
้
นี่รถอยู่ไหนลูก
รถอยู่ไอ้ นู่นน่ะตรงปั๊มอ่ะแม่ เห็นก็ลุยมาได้ ดันมากับเขาเลย รถรถเขาเบาก็ยังกล้ามา
เข้ามารับเฮียพี่พี่ตั้ม หรือเฮียจะอยู่สักพักสักแป๊บก่อนเรากินข้าวกันเลยแต่จะเข้ามารับแก
น้ำมันจะแห้งลงไปเรื่อยดิแล้วอีกอย่างเรือเราจะคืนกันแล้วไง
เออมันจะมาลำบากมันจะมาลำบาก
ลำขาวอ่ะ
ลำขาวลำเราไงไม่ได้ขึ้นไง
ลำขาวไง
มันขึ้นใช่ไหมไม่รู้เอาไงก็เอา
เฮียอยู่กับสักแป๊บก่อนจะได้อยู่กับแม่ก่อนหรือเฮียจะเฮียเพิ่งมาเองไม่อะไรหรอก มันจะมีที่มีที่อยู่เปล่า
เดี๋ยว จะพายเรือนี้ไปให้นายพายกลับได้ไหม
สองคนนะนะ
โอ้มันก็ไกลอยู่นะอยู่นู่นเลย เดี๋ยว อืมได้เป็นที่พักของ ไม่งั้นก็จะแย่
โอ้ยไม่งั้นแย่เลยลูกเลย
จะจะไม่ได้อะไรกินนะดิ
เดี๋ยวข้าวพ่อเอาไปไปนู่นนี่รถนึง
ข้าวก็จม ข้าวเปลือกก็จะจมไปด้วยก็ไม่ได้นะจะอดตายกันหมด
เมื่อเช้า
อันนี้
เช้าที่เอาน้ำมาให้แม่บอก
<laughs> ห้องแอร์
ตัวเพื่อนหนึ่งดิ
อยู่ระดับนี้นะ
นั่นหรอคาบน้ำกินคาบน้ำไหมล่ะลูก
ถ่ายคนที่บ้านดู ลดไปประมาณห้าสิบเซนได้อยู่
อืม
อืม
น้ำหนามนี้
เดี๋ยววันศุกร์มาใหม่
โอ้ไป
คงต้องมาล้างทำความสะอาดถ้าน้ำมันลดหมดอ่ะนะ
แตงโมไม่ตี
อืม
โอ้โหข้าวเหนียวแช่น้ำไก่ตกน้ำโอ้
โอ้ ราวเลย
นี่เต็มเลย
กินเลยลูกกินกิน นายมาเอาเลยลูกชิ้นก็มีแล้ว
กินไหมเกียรติ เล่นน้ำมันดำหมดแล้ว
ไก่ทั้งสี่ห้าตัวน่ะ เชื่อได้หน่อย เล่นน้ำจนดำหมดละ โอ้
เกียรติ
เออ
ให้แม่ดม
โชคดีที่มีชั้นสอง
ตีวงเลยนะ ตีวงเลยตีวงเลย
ถังลอยครับหน้าสหกรณ์
ไปขวาสุด
บ้านเสียต้อมครับศูนย์รวมรถไถ นี่ บ้านคุณครู ตรงข้ามโรงเรียนหนองบัวละครนะครับ
ตรงนี้น่าจะซื้อกับ
โอ้
โอ้โหใหญ่
รถเก๋ง
ถ้าเขื่อนอยู่ทางนี้มั้ง
จม หมู่บ้านนี้ก็ว่าโชคดีครับเขื่อนพัง แต่หมู่บ้านข้างล่างก็ แย่หน่อยนะครับ แบ่งๆกันท่วมก็ว่างั้น <laughs> มันพังโดยธรรมชาติก็อ่างเก็บน้ำมันรับไม่รับไม่ไหว เนี่ยขอบอ่างอยู่ตรงนี้เองเนี่ยเนี่ย
ถอนนะถอนเบ้า ไอ้หลบสักทางหน่อยพี่โยง
ทีมงานคุณภาพครับ
พี่โยง
ภารกิจบ้านหนองบัวนะครับ
ฮะ
ท้ายเขื่อนลำเชียงไกรครับ
เอาทำไมลำนั้นไปเร็วกว่าล่ะ
<laughs> ลำนี้มันแรงคุณน้อง โอ้ ระวังขานะระวังขาด้วย
ปล่อยดิปล่อยดิปล่อยดิปล่อยปล่อย ตามมา ปล่อยเอามือออก ปล่อยยาวๆไปเลย
อืม
อ่ามารับไข่บริจาค มามาไปเลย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 
ไปไหนกัน อยากมาอยากมาตรงนี้นะ
นะครับวันนี้เวลา สิบห้านาฬิกานะครับวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ นี่มวลน้ำ ก่อนถึงสะพานมุ่งหน้าโค้ง โค้งโคกกระเทียมใต้นะครับ สภาพน้ำก็ ก่อนถึงสะพาน ก็มี ระดับน้ำที่ไหลเชี่ยวพอสมควรนะครับ รถเล็กหรือรถเตี้ยนะครับ ไม่แนะนำให้ผ่านนะครับอันตรายมาก ช่วงขากลับนี้ผม รถเบารถเบาครับแต่ก็ ฝืนไปนะครับ ดูนะครับมวลน้ำโดยรอบนะครับ เปรียบเสมือนทะเลสาบเลยนะครับ <coughs> นี่นะฮะ ก็ ยังเป็นมวลน้ำที่ดูแล้วมันน่าอันตรายเป็นอย่างมากนะครับ นี่นะฮะ นายชิดขวาไว้หน่อยนะชิดขวาไว้หน่อย นี่มาจากเขื่อนลำเชียงไกรบนนะครับน้ำน้ำฝั่งฝั่งขวามือนะครับฝั่งขวามือฝั่งนี้นะครับมันจะมาจากลำเชียงไกรบน ฝั่งนี้ก็จะเป็นท้ายเขื่อนของลำเชียงไกรล่างนะครับ นี่ผ่านผ่านสะพานมาแล้วนะครับ สวัสดีครับโอ้ได้ปลาเนาะ ไหนอะตัวใหญ่อะโชว์หน่อย <laughs> ระยะทางช่วงนี้ก็ประมาณ ประมาณหนึ่งพัน หนึ่งพัน หนึ่งพันเมตรได้นะครับ ก็ ไกลพอสมควร นี่นะครับรถรีโว่สี่ประตูก็ อยู่ประมาณ เลยครึ่งล้อนะครับเลยครึ่งล้อมา แต่พ้นตรงนี้ก็ ก็ไปได้แล้วนะครับ นี่ครับ ตรงนี้น่ากลัวหน่อย ไม่น่ากลัวหน่อยน่ากลัวมากเลยแหละ อ่าพ้นแล้วครับสบายใจแล้ว หมูน้อย พี่น้องละแวกแถวนี้มาหาปลากัน โอ้อุดมสมบูรณ์เนาะดูเลยแต่ละคนน่ะ
เสียงเบาโคตรไม่ได้ยินเสียง
<laughs> สวัสดีครับ
เอาเรือลง
นี่นะครับมวลน้ำ อำเภอด่านขุนทดนะครับข้างหน้านี่ก็โค้งตะบ้านตะคอใช่ไหม ที่เขาบอกเมื่อกี้เนี่ย ใช้กลางๆไปกลางๆไปก่อน ซ้ายนิดนึง ดูป้าย สีขาวแดงเป็นหลัก กดขับด้วย <laughs> อ่า
นี่รถลงสูงนะ
ได้อยู่
นี่ครับระดับน้ำก็ อยู่ประมาณ
ครึ่งล้อรถอ่ะ
โอ้วิโก้เพิ่งมา
ครึ่งครึ่งล้อรถ
เกือบรอดไหมเนี่ย ถึงถึงไอ้ตรงเนี่ยไอ้ตัวเหยียบ
ตอนนี้ทีมงานเรารออยู่ข้างในแล้วนะครับ เราเป็นทีมงานสมทบ เมื่อวานนี้ระดับน้ำสูงสุดครับตอนนี้ลงมาได้ประมาณเกือบครึ่งเมตรแล้ว สอบถามจากชาวบ้าน ที่อยู่ข้างทางเมื่อกี้นะครับ นี่ก็ รถของหน่วยงานน่าจะเป็นของทหารนะครับกำลังสวนกันมา น้ำก็ ไหลแรงพอสมควรนะครับช่วงนี้ นี่นะครับ ข้างทาง ชาวบ้านที่มีเรือก็พายสัญจรไปไหนมาไหนได้นะครับ แย่ <laughs> สนุกเลยสนุกเลย